สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอ๊อดรถสวยหนองรีนะคะ วันนี้เรามีรถบ้านเข้าใหม่มาแนะนำค่ะ เป็นรถเก๋ง 5 ประตูนะคะ ยี่ห้อมาด้ารุ่น Mazda2 นะคะ เป็นตัวรองท็อปนะคะตัวนี้ เกียร์อัตโนมัติค่ะ สีขาวสวยนะคะ ไม่เคยติดแก๊สค่ะ เครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.5 ค่ะ ไมล์น้อยนะคะ แล้วก็ภายในเป็นเบาะหนังนะคะ แอร์เย็นฉ่ำเลยค่ะ ไมล์นี้อยู่ที่ 87,000 กว่ากิโลนะคะ สีสวยมากเลยค่ะ รถคันนี้ไม่เคยสีนี้ไม่เคยทำนะคะ แล้วก็ไม่เคยมีอุบัติเหตุหนักด้วยค่ะ ไม่เคยชนเลยค่ะเดิมๆทั้งคันค่ะ กินน้ำมันไม่มากนะคะ ขับดีมากเลยค่ะ ช่วงล่างนี่เยี่ยมค่ะ เจ้าของเดียวนะคะ เงินสดอยู่ที่ 169,000 บาทนะคะ มาดูและทดลองขับกันได้ค่ะรถอยู่ที่หนองรีอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะคะ มาชมภายในกันต่อเลยค่ะ สภาพภายในนี้สวยเดิมตามรูปเลยนะคะ สะอาดค่ะ เบาะไม่มีแตกกันนะคะ เบาะหนังสีดำเดินตะเข็บด้วยด้ายสีแดงนะคะ ด้านข้างไม่มีรอยถลอกค่ะ หน้าไมล์นะคะ 87,494 กิโลค่ะ พวงมาลัย Multifunction นะคะ บริเวณคอนโซลก็สะอาดเลี่ยมไม่มีรอยค่ะ ไม่มีรอยถลอกเลยนะคะ
มาจ้า ใช่ใช่มาจ้า โอ้ นี่คือ
หากท่านใดสนใจก็ติดตามเราได้ทางช่องทางที่ขึ้นไว้ให้นี้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาดูมาชมนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ